วันนี้อยากจะขออนุญาตมาพบปะ ก็ เนื่องจากว่า โดยปกตินั้นก็คงอยากจะเรียนว่าในฐานะที่เคยทำงานที่นี่ ในสบต.ซึ่งมีจังหวัดที่รับผิดชอบ5จังหวัด แล้วก็โดยเฉพาะจังหวัดสงขลา ก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีความผูกพัน ไม่แพ้กับ3จังหวัดและสตูลด้วย ก็ต้องเรียนว่า ใน หลังจากออกจากสบต.ไปก็ ผมเองก็ไปเป็นที่ปรึกษาประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วเหลืออีกสัก3 ปีก่อนจะเกษียณเนี่ย ท่านอาจารย์วันนอร์ก็ อยากจะ มาตั้งพรรคการเมือง แล้วอยากจะเป็นพรรคการเมือง เชิงพหุวัฒนธรรม หรือพหุก็คือการเคารพและการให้ความสำคัญ ของความหลากหลาย ในความเชื่อ ในพื้นที่ และก็ในอุดมการณ์ ตลอดจนภาษา และก็ วัฒนธรรมอยากจะเป็นพรรคการเมืองที่ จะมาแก้ปัญหาของชาติ ขึ้นมา ท่านอาจารย์วันนอร์ก็ไปชักชวน พร้อมกับมีข้าราชการส่วนหนึ่งและมีประชาชนหลากหลาย ก็ ตัดสินใจลาออกจากราชการ ก็มาอยู่พรรคประชาชาติ เจตนาของพรรคประชาชาติก็คือ เราต้องการให้พรรคประชาชาติเป็นสถาบัน ทางการเมืองของประชาชน คำว่าสถาบันเนี่ย สถาบันการเมืองเนี่ยของประชาชน ในความเป็นจริงในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมีแห่งเดียวก็คือพรรคการเมือง เนื่องจากพรรคการเมืองเนี่ย จะต้องตอบสนองปัญหาความต้องการของประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยนั้น การที่จะไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น จะต้องถูกเลือกโดยประชาชน นะ ดังนั้นพรรคการเมืองจึงจำเป็นต้องเป็นพรรคที่ เป็นที่พึ่ง หรือเป็นที่ รับใช้ประชาชน เราก็ เป็นพรรคประชาชาติขึ้นมา เดี๋ยวขอเล่าประวัติสักเล็กน้อยก็พอหลังจากตั้งพรรคประชาชาติ เราก็ไปเปิดตัวครั้งแรก ของพรรคการเมืองต่างๆจะเปิดตัวที่กรุงเทพหมด เราก็จะแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยทุกภูมิภาคมีความสำคัญเท่ากัน ในขณะนั้นสมาชิก มากหน่อยอยู่ใน3จังหวัด เราก็ไปเปิดตัวที่จังหวัดปัตตานี คือแสดงให้เห็นว่าวันนี้ ประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่กรุงเทพมหานคร คือทุกภูมิภาคของประเทศเนี่ย จะต้องได้รับการพัฒนาเท่าเทียมกัน จะต้องมี พื้นที่ทางความคิด พื้นที่ทางอำนาจ พื้นที่ทางการเข้าไปสู่การบริหารประเทศ ได้อย่างเท่าเทียมกัน พรรคก็ได้เปิดตัวพรรคที่จังหวัดปัตตานี ในการเลือกตั้งครั้งแรก ต้องยอมรับว่าระบบเลือกตั้ง เป็นบัตรใบเดียว ไม่ใช่ว่า เลือก คนที่รักเลือกพรรคที่ชอบสองใบ จะเป็นใบเดียวว่า ถึงแม้ว่าคนจะชอบพรรคไม่ชอบคนก็เหมือนบังคับต้องให้เลือกใบเดียวไปตัดสินใจเอา พรรคประชาชาติก็เป็นพรรค ใน3จังหวัดมีสส11คน ใน11คนนั้น เราได้สส มา6คน ครึ่งหนึ่งของ11ก็ 5.5 นะเราก็เกินครึ่ง ไป เล็กน้อย แต่ว่าที่สอง อันดับสองทั้งหมดเนี่ยเป็นพรรคประชาชาติ มีบางเขตเลือกตั้งเนี่ย พรรคประชาชาติได้รับคะแนนนิยม พรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยและพรรคอื่นๆรวมกันเนี่ยซึ่งบางทีเกือบ30พรรคเนี่ยยังน้อยกว่าพรรคประชาชาติอยากจะเห็นได้ฟังว่า คือ อาจจะไม่ประสบ ความสำเร็จทั้งประเทศแต่ใน3จังหวัด ซึ่ง การเกิดก็เป็นพรรคที่ได้อันดับ7ของประเทศ รองมาจากพรรค ที่มีสมัคร มีการสมัครแรกๆ100กว่าพรรค แต่ส่งผู้สมัครก็ น้อยกว่า100พรรคใหม่เราก็ได้อันดับ7นะครับ ในจังหวัดภาคใต้เราที่ภาคใต้นะ ใน14จังหวัดเนี่ยสส ของทุกพรรคการเมือง ไปเป็นรัฐบาลหมด ไม่มีใครไม่ได้เป็นรัฐบาล ยกเว้นพรรคประชาชาติพรรคเดียว ที่เรายืนยันกับประชาชนว่า เรา ยังเป็นฝ่ายค้าน ตามอุดมการณ์ที่ได้ วางไว้ว่า คือเราไม่นิยม การกดขี่ หรือการใช้อำนาจ เข้าครอบงำในขณะนั้นเราก็ต่อสู้ว่า ถ้าระบบการเลือกตั้งที่ ผู้ที่ยึดอำนาจและมาเป็นนายกรัฐมนตรีเราก็มีอุดมการณ์ว่าเราจะไม่ขอร่วมรัฐบา เราก็ยืนหยัดเป็นฝ่ายค้าน อย่างที่เรียนให้เห็น พรรค วันนี้ก็มีพรรคเดียวคือพรรคประชาชาติ ที่เป็นฝ่ายค้านใน3จังหวัดนะครับ อีกไม่ถึง5เดือน ก็จะมีการเลือกตั้งเราไม่พูดถึงการยุบสภาประมาณ5เดือน ก็วันนี้เข้ามาผมคิดว่า ในทางผู้นำศาสนา นะ คงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพรรคการเมืองแต่ว่าวันนี้ก็อาจอยากมาเล่าให้ฟัง ผมได้มีโอกาสได้คุยกับ มุตตาเซฟ ที่อยู่ซาอุดิอาระเบีย เมื่อเร็วๆนี้ท่านมาเยี่ยม ท่านเป็น รู้สึกจะเป็นประธานของ อุลามะหรือประธานอยู่ที่เมกกะ ท่านได้มาเยี่ยมบ้านที่สายบุรี เมื่อสัก2 สัปดาห์เนี่ย ผมก็ถามท่านว่า ในทางศาสนาอันนี้อุตตาเซเล่าให้ฟังนะ ว่า ศาสนากับการเมืองเนี่ย เป็นอย่างไร ท่านก็บอกว่า อิสลามเนี่ย ทุกอาชีพต้องมีศาสนา แต่ศาสนาจะไปครอบงำการเมืองไม่ได้ นะคือทุกอาชีพไม่ว่าอาชีพอะไร คุณต้องมีศาสนา ต้องมีคือก็สรุปก็คือต้องมีศีลธรรมแล้วก็ คือถ้าในศาสนาพุทธเนี่ย พระเนี่ย จะห้ามเล่นการเมืองแต่ ในศาสนาอิสลามเราจะเห็นว่าผู้นำศาสนาก็ไปกา เลือกตั้งได้ ท่านก็ยังบอกว่า ในความเป็นจริงพรรคการเมืองที่สสที่มาเล่นการเมืองเนี่ย จะต้องมี ศาสนานะ แล้วเป็นหน้าที่ของ ผู้นำศาสนาหรือทุกอาชีพเนี่ย ถ้าทำนอกเหนือศาสนาเนี่ย หน้าที่ของศาสนาจะต้องมีความรับผิดชอบเพราะ ไม่ให้คนหลงทิศผิดทาง หรือเห็นภาษาไทยก็เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นอบายมุข เป็นเรื่องที่ถูกต้อง หรือถ้าศาสนาอิสลาม เห็นฮารอมเป็นฮาลาลอะไรอย่างนี้นะท่านก็ แต่ว่าผมเองเนื่องจากท่านพูดเป็นภาษามลายูนะ ก็มีคนแปลให้ฟังแล้วท่านก็พูดดีมากคือแม้แต่เด็กแม้แต่คนหลากหลายอาชีพพอได้คุยกับคุณตาเซฟซึ่งหลายคนถ้าเราไปทำฮัจญ์จะรู้จักท่านคุณตาเซฟท่านก็จะให้ความรู้แบบ มีพลังในการให้ความรู้เป็นอย่างยิ่ง ผมก็ไปย้อนดูพรรคประชาชาติที่เราทำเนี่ย คือเราก็มีความยึดมั่นว่า ไม่ว่าอำนาจตุลาการ อำนาจบริหาร หรืออำนาจนิติบัญญัติ ที่ เป็นอำนาจในการปกครองประเทศอำนาจนิติบัญญัติคืออำนาจออกกฎหมาย ซึ่งพรรคประชาชาติก็มีส่วนร่วมด้วยเนี่ย พรรค ก็จะไม่มีข้อใดเลย ที่จะไปปฏิบัติ นอกเหนือคัมภีร์อัลกุรอาน หรือนอกเหนือ ศาสนาพระไตรปิฎกหรือนอกเหนือศาสนาอื่น เรายกตัวอย่างง่ายๆในรอบ4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีกฎหมายที่ ซ้ำแล้วซ้ำอีกของการส่งเสริมการศึกษาก็คือการกู้ยืมเพื่อการศึกษา การศึกษาให้กู้ยืมก็ผิดแล้ว เพราะทุกประเทศเนี่ย เขาส่งเสริมไม่ให้คนเป็นหนี้ พอการกู้ยืมกยศก็เป็นการส่งเสริมให้เป็นหนี้ วิธีนี้ก็ผิดแล้ว แต่ที่ผิดมากก็คือ มีดอกเบี้ย กับเบี้ยปรับ ดอกเบี้ยเบี้ยปรับก็คือดอกเบี้ย100เนี่ยเสีย 25.5 บาท100 บาทเสียเยอะมากเลย การศึกษาผู้นำศาสนา มีหน้าที่ต้องให้การศึกษา แล้วผู้นำศาสนา โดยเฉพาะศาสนาอิสลามเนี่ยต้องการในเปล จนหลุมฝังศพ จนชีวิตท่านก็ต้องให้ความรู้ทางศาสนา แต่ว่า กลับว่า นี่การศึกษากับที่มีดอกเบี้ยดอกเบี้ยปรับ ตัวอย่างอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ พรรคประชาชาติก็แก้กฎหมายเราก็สู้ว่าจะมีดอกเบี้ยดอกเบี้ยปรับไม่ได้ จะมีดอกเบี้ยแม้สตางค์เดียวก็ไม่ได้ นี่คือหลักที่เราคิดว่าเพราะ แค่คุณส่งให้คนเป็นหนี้เนี่ย จำนวนเป็นหลายล้านคนเนี่ยอันนี้ก็เหมือนให้คนตกทุกข์แล้วนะอันนี้คือตัวอย่างของพรรค หรือเมื่อเร็วๆนี้ก็มีกฎหมาย เรื่องกัญชงกัญชา นะ เขียนว่ากัญชาไม่เป็นยาเสพติดอย่างเงี้ย ถ้าไปดูก็จะมีพรรคประชาชาติทุกคน ก็ไม่รับกฎหมายอันนี้ยกเป็นตัวอย่างและกฎหมายอื่นๆอีกหลายฉบับนี่คือ แสดงให้เห็นว่า หลักในการบริหารการปกครองและความยุติธรรม จะต้องขัดกับ หลักคำสอนของศาสนาเนี่ย ไม่ได้พรรคประชาชาติก็จะยืนหยัดอยู่ตรงนี้ เรื่องที่สองที่พรรคประชาชาติเนี่ยให้ความสำคัญอย่างยิ่งคือ เรื่องความยุติธรรม คน ไม่ว่า จะยากดีมีจน คนไม่ว่าจะมีสถานะอย่างไรเนี่ยความยุติธรรมคือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การให้ธรรมให้คนรับกับคน พรรคประชาชาติก็ยัง เสียใจ ที่เรายังไม่ได้เป็นรัฐบาล แต่เราก็มีนโยบายมากมายที่ยังอยาก ให้ มีความเสมอภาคยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องการศึกษาเนี่ย เรามีนโยบายให้มีการศึกษาที่ฟรี เป็นการศึกษาที่ดีมีคุณภาพและเป็นการศึกษาที่ต้องฟรีเพราะว่าหน้าที่การให้ความรู้เนี่ยเป็นหน้าที่ของคนในชาติ สิ่งที่เป็นตอกย้ำความอยุติธรรมมากที่สุดคือในพื้นที่นาทวีเราจะมีโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา เราจะมีสถาบันปอเนาะ เราจะมีสถาบันตาลิกาหรือเราจะมีการสอนในศาสนาอื่น แค่การศึกษา เราก็พบว่า ถ้าเด็ก เวลาเขาคิดงบประมาณเนี่ยเขาคิดตามรายหัวเด็กที่จะให้กับโรงเรียน เด็กที่เรียนโรงเรียนของรัฐเนี่ยถ้าโรงเรียน เท่ากับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาเนี่ย รัฐให้ 55,000 บาทต่อหัวต่อคน แต่ถ้าเป็นโรงเรียนเอกชนสอนศาสนา ต้องสอนสามัญด้วยแล้วสอนศาสนาต้องเอางบไปทำอาคารด้วยเนี่ย รัฐให้ 14,000 บาทหรือถ้ามีมูลนิธิเดี๋ยวนี้อาจจะเป็น 16,000 ใช่ไหม หรือจะไม่ถึงก็ไม่รู้ แค่การศึกษาที่เราทำทุกวันรัฐก็เลือกปฏิบัติแล้ว อย่างนโยบายพรรคถ้าพรรคได้เป็นรัฐบาลทันทีเนี่ย เราจะต้องเป็นการศึกษาที่ดีมีคุณภาพและยุติธรรม เงินสนับสนุนในโรงเรียนของรัฐและเอกชนต้องเท่ากัน เพราะโรงเรียนเอกชนจะได้เอาเงินมาพัฒนาครู เงินโรงเรียนเอกชนจะต้องมาพัฒนาความรู้ เพราะเราเชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย มีสิ่งที่เหมือนกันหรืออาจจะเหมือนพระเจ้าให้มาก็คือ มีสมองกับปัญญา คือเขาต้องการให้คนเรียนรู้ ต้องการให้คนใช้ความรู้ไปแก้ปัญหา อันนี้ก็อยากจะเรียนว่า คือเรื่องความยุติธรรมสำคัญ และที่สำคัญก็คือพรรค ที่เรารวบรวมกันมาเนี่ยเราก็จะทำประโยชน์ในส่วนรวมไม่ใช่ประโยชน์ของคนในพรรคถ้าเราจะประโยชน์ในคนในพรรคเนี่ย คนมาเชิญเป็นรัฐบาลในครั้งแรกเยอะ อาจารย์วันนอร์ก็เข้มแข็งบอกพวกเราต้องเข้มแข็ง เราก็ยังยืนอยู่แต่ก็บางทีมันก็หนีไม่พ้นบางคนก็เป็นงูเห่าไปหนึ่งคนนะก็แต่ความเข้มแข็งของพรรคก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็พรรค ก็ยังกราบเรียนว่า เรายึดระบบสุรอ ระบบการรับฟังความเห็นนะ อันนี้อยากจะให้เห็นภาพคร่าวๆของการเกิดพรรคประชาชาติจะมีการเลือกตั้งใหม่ ที่จะเกิดขึ้น เราก็ไม่ได้หวัง เราจะมีสสทั้งประเทศแต่เราเริ่ม จากหนึ่งก่อน ในครั้งนี้เราต้องการที่จะเป็นพรรค ที่มีสส ในจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ภาคใต้ตอนล่างก็คือไม่ใช่3จังหวัด ก็จะมีสงขลาสตูล แล้วถ้ามีผู้สนใจในภาคใต้ตอนบนหรืออันดามัน เราก็จะส่งผู้สมัคร แต่สิ่งที่เราจะเลือกผู้สมัครนั้น สิ่งหนึ่งก็คือ อยากจะให้ เป็นพรรคของประชาชนอยากให้พี่น้องได้สุรอออกมาหน่อยนะ วันนี้ในเขต นาทวี และสะบ้าย้อย มันเป็นความโชคดีของพรรคเดิมพรรคไม่ได้ ถ้าหาคนที่เด่น และมี ความสามารถที่พรรคเห็นว่าเหนือกว่าคนที่เป็นอยู่เดิมหรือเหนือกว่าที่คนที่สมัคร เราก็จะ พยายามรอ โดยเฉพาะรอท่านผู้นำศาสนาจะช่วยคัดเลือก จน วันหนึ่งลูกของปาโบ มี ผมโทรไปหา คนที่จะเป็นคณะกรรมการอิสลาม คนใหม่ที่จะมาแทน ผมก็บอกว่าช่วยคิดหน่อยว่าพรรคอยากเชิญมาเป็นผู้สมัคร ท่านก็หายไปสักหลายวันนะอาจารย์ธนิน ท่านก็โทรมาว่า ท่านไม่พร้อมครั้งแรก